ราชวงศ์หิธรปุระแห่งขอมสถาปนาเมืองพระนครให้เป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลบาลแต่เมื่อกลุ่มพื้นเมืองลุกขึ้นแย่งชิงอำนาจอาณาจักรอยุธยาผู้มีสายสัมพันธ์กับขอมทางสายเลือดตัดสินใจปราบปรามและฟื้นสิทธิทางอำนาจอย่างเด็ดขาดบทวิเคราะห์นี้นำเสนอผ่านหลักฐานจากปราสาทตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดและตาควายสามศาสนสถานที่ยังยืนหยัดเป็นพยานแห่งประวัติศาสตร์มาร่วมเปิดม่านความเปลี่ยนแปลงของอารยธรรมและตั้งคำถามว่าขอมคือผู้รวมใจบนแผ่นดินสุวรรณภูมิหรือไม่ ย้อนกลับไปกว่า 600 ปีราชวงศ์ขอมที่ยิ่งใหญ่แห่งมหิธรปุระคือศูนย์รวมแห่งอำนาจศาสนาและวัฒนธรรมของสุวรรณภูมิพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 คือผู้สถาปนาราชวงศ์นี้ในพุทธศักราช 1623 โดยมีพระเจ้าสุริยวรมันที่ 2 ผู้สร้างปราสาทนครวัดตามมาและพระเจ้าชัยวันที่ 7 ซึ่งเปลี่ยนเมืองพระนครให้กลายเป็นจักรวาลแห่งอโรคยศาลาและเมตตาธรรม แต่เมื่อเข้าสู่พุทธศักราช 1800 เป็นต้นไปอำนาจเริ่มสั่นคลอนขุนนางพื้นเมืองและกลุ่มชาวบ้านเริ่มแทรกแซงราชสำนักศิลาจารึกจากปราสาทตาเมือนโต๊ดกล่าวถึงการปกครองเพื่อประชาชนแต่ขาดเสถียรภาพปราสาทชายแดนเช่นตาเมือนทมและตาควายกลายเป็นหลักฐานความเสื่อม ในปีพุทธศักราช 1974 อยุธยาไม่อาจทนกับการแย่งชิงบัลลังก์โดยกลุ่มที่อยุธยาไม่รับรองว่าเป็นขอมผู้มีสายเลือดจักรวาลบาลกองทัพไทยเข้ายึดเมืองพระนครถือเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์มหิธรและการเปลี่ยนผ่านจากขอมสู่เขมร แม้พระเจ้าแตงหวานหรือตระซอกประแอมจะถูกกล่าวว่าเป็นผู้ขึ้นครองราชย์คนใหม่แต่ประวัติศาสตร์ยังคลุมเครือหลักฐานโบราณคดีและจารึกที่เรามีคือการยืนยันว่าขอมคือผู้เชื่อมวัฒนธรรมสุขภาวะและอำนาจที่ไม่แบ่งแยกชาติพันธุ์ วันนี้ปราสาทตาเมือนทมยังตั้งตระหง่านในจังหวัดสุรินทร์บันทึกการเดินทางแห่งอารยธรรมที่เคยยิ่งใหญ่และรอให้เราเล่าขานต่อว่าสุวรรณภูมิครั้งหนึ่งเคยมีขอมผู้ประสานดินแดนมีจารีตศูนย์กลางจักรวาลแห่งแสงอาทิตย์ไม่ใช่แบ่งแยก